สวัสดีนะครับพบศิษยาภิบาลในเช้าวันพฤหัสที่ 4 สิงหาคมนะครับต่อจากเมื่อวาน นะครับวันนี้จะเป็นวันที่เราจะอ่านในบทที่ 15ตั้งแต่ข้อ 1 จนกระทั่งบทที่ 16 ข้อที่ 14 ซึ่งเป็นเหตุการณ์นะครับ การกบฏ ของลูกชายชื่ออับซาโลม เมื่อวานที่ผ่านมาอับซาโลมได้มีโอกาสกลับไปอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วพบกับคุณพ่อแล้วในบทนี้นั้นอับซาโลมนั้นเนี่ย ได้ก่อการกบฏกับคุณพ่อของเขา นะครับ แล้วเรามาดูนะครับแบ่งเป็นข้อคิดทั้งหมด3ข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่1ก็คืออับซาโลมผู้ก่อการกบฏ นะครับ ก็ ใน ที่นี้เนี่ยได้บอกกับพวกเรา เขาได้เริ่มซ่องสุมกำลังและก็อาวุธในบทที่15ข้อ1คือมีจัดรถรบและม้านะกับทหารวิ่งนำหน้า50คนให้ตนเอง โดยเห็นว่าไม่มีใครหรือคำรับการอนุญาตแต่เขาเองทำด้วยตัวของเขาเอง นะครับแสดงว่าเขาเองไม่เชื่อฟัง กษัตริย์ซึ่งเป็นพ่อของเขา 1.2 ครับเขาขยันและอดทน เรารู้ได้ยังไงในข้อเดียวกันข้อที่บทที่15นะครับข้อที่2บอกว่า อับซาโลมตื่นบรรทมแต่เช้าตรู่ ทรงยืนริมทางเข้าประตู ถ้าใครมีเรื่องราวถวายพระราชาให้ตัดสินอับซาโลมจะเรียกผู้นั้นมาถามว่าเจ้ามาจากเมืองไหนเราเห็นว่าเขาตื่นแต่เช้ามาดักคน นะทางประตูเมืองซึ่งคนจะเดินเข้าเดินออก กษัตริย์ในช่วงเวลานั้นนะครับ เขาทำหน้าที่เป็นคนเป็นผู้พิพากษาตัดสินให้ความยุติธรรม แก่ทำไมครับ แก่ประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเขาทำหน้าที่นี้แอบทำแทนคุณพ่อของเขา นะครับ 1.3 เขาเอาใจคน เราสังเกตดูใน ข้อที่3กับข้อที่5นะ เขาจะพูดคำพูดนะดูสิคำร้องของเจ้าก็ดีและถูกต้องแต่พระราชาไม่ได้ตั้งใครไว้ฟังเจ้า และข้อที่5บอกว่า เมื่อใครเข้าไปใกล้จะย่อตัวลงคำนับท่านท่านจะยืนขึ้นพยุงคนนั้นไว้และจุบเขา เราเห็นว่าเขาทำแสดง สิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะเอาใจหรือได้ใจคน และเขาก็ทำได้จริงๆ นะครับเขาเองทำซึ่งใช้เวลาติดต่อกันถึง4ปีด้วยกันเราลองคิดดูว่าความ ขยัน และอดทนของเขามีมากจริงๆ แล้ว 1.4 ครับเขาพูดกล่าวร้ายกษัตริย์และก็คุณพ่อในข้อที่3 1.5 เขาพูดยกตัวเองว่าถ้าเขาเป็นกษัตริย์ได้ก็ดีแล้วสุดท้าย 1.6 เขาพูดโกหกเพื่อหนีไปถวายเครื่องบูชาโดยอ้างพระอ้างเจ้า ลักษณะนิสัย ของอับซาโลมนั้นภายนอกนะครับเมื่อวานนี้ในบทที่ 14 เขาเองเป็นคนรูปงามมากไม่มีใครในอิสราเอลที่จะงามเหมือนอย่างตัวเขาแต่จิตใจของเขาเต็มไปด้วยการคิดคด จิตใจที่โหดร้ายและจิตใจที่ทำไมครับไม่ซื่อเขาทำได้แม้กระทั่งกับคุณพ่อของตัวเองที่ยกโทษให้กับเขาแล้วไม่ลงโทษเขาแม้ว่าเขาจะฆ่าอัมโนนที่เป็นพี่ชายก็ตาม ใน ข้อ2ครับข้อคิด ผมจะแบ่งออกเป็นฝ่ายจงรักภักดีกับฝ่ายกบฏเราเห็นว่าได้เป็นข้อความที่พระคัมภีร์บันทึกไว้มีบุคคลต่างๆ2บุคคลด้วยกันในช่วงที่ดาวิดกำลังหนีออกจากกรุงเยรูซาเล็ม นะครับมี 2.1 ก็คือฝ่ายที่จงรักภักดี มีคนเคเลธีเปเล็กและกัก พระคัมภีร์บันทึกว่าคนกลุ่มนี้ เป็นคนต่างชาติแปลกนะครับ เอ่ยถึงคนต่างชาติที่ยังอยู่ฝ่าย ติดตามดาวิด ศาโดกครับ คือ ผู้เผยพระวจนะ และคนเลวีคือผู้นำทางด้านฝ่ายวิญญาณอยู่กับดาวิดหุชัยครับสหายหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทที่ให้คำปรึกษา นะก็อยู่ฝ่ายดาวิด ในช่วงที่ เราตกทุกข์ลำบากต้องหนี คนเหล่านี้นะครับเป็นคนที่ทำไมครับจะอยู่กับเรา นะครับ คนที่ เป็นเหมือนศาโดก ที่เป็นคนเลวีที่มีพระเจ้าอยู่ฝ่ายวิญญาณ จะอยู่ข้างเรา คนที่เป็นสหายสนิทเหมือนอย่างหุชัย นะครับ จะไม่ทอดทิ้งเรา นะครับแล้วก็ อันนั้นก็เป็นสิ่งถึงที่ค่อยข้อคิดในฝ่ายกบฏครับมีใครบ้างหนึ่ง ผู้คล้อยตามคืออิสราเอล ก็นิสัยของอิสราเอลในพระคัมภีร์ก็พูดถึงแล้ว ถูกชักจูง นะครับง่ายมากนะครับเดี๋ยว หลงทาง ง่ายมาก ผู้บริสุทธิ์ใจและไม่รู้เรื่องคือผู้ที่ถูกเชิญไปในงาน ในบทที่15ข้อที่11เขาไปในงานถวาย บนของโซโลมของอับซาโลมพวกนี้ไม่รู้เรื่องอะไร แต่ว่าถูกลากพาไป สถานการณ์พาไป อันนี้เป็นความจริงเมื่อคริสตจักร มีการแบ่งการแยกผมเห็นคนบุคคลประเภทนี้จำนวนไม่น้อย นะครับที่ถูกลากไปถูกพาไปโดยที่พวกเขาไม่รู้เรื่องความจริงว่าเขาควรจะอยู่ฝ่ายถูก และใครคือฝ่ายถูก ต่อไปคนผู้ทรยศกับอาหิโธเฟลซึ่งเป็นที่ปรึกษา นะของดาวิดซึ่งใกล้ชิดดาวิดไว้วางใจแต่ว่าเขาเอง ก็ ทำไมครับ ทรยศนะครับดาวิดอาหิโธเฟลนั้นเป็นปู่ ของนางบัตเชบาก็อาจจะโกรธแค้น ที่ดาวิดเคยทำกับนางบัตเชบาไว้ก็เป็นไปได้แล้วผู้โกหกนะครับ สิบา นะเราจำได้ไหมว่าคนนี้ที่ถูกดาวิดแต่งตั้งให้ดูแลคนง่อย นะครับ แล้ว เป็นข้าราชเป็น ทหาร องครักษ์นะครับของซาอูลอยู่ในบทที่16ข้อ1ข้อ4เขาก็โกหกดาวิด ดาวิดทำไมจึงหลงเชื่อเขา ง่ายเขาเพราะดาวิดได้รับ ของกำนัลที่เขาเอาเข้ามานะครับ มี ขนมปังมีลูกเกดมีลาแล้วก็อื่นๆทำให้ดาวิดเนี่ยถูกเขาสิบานั้นหลอกเอา แท้ที่จริงสิบานั้นไม่ได้มีความจริงใจแต่เขาเอาของมาเพื่อเป็นของกำนัลบิดเบือนนะของกำนัล ของ นั้นเนี่ยทำให้บิดเบือนความจริงเราต้องระวังเมื่อคนทำดีกับเราเอาของให้เราแล้วเราเองก็เชื่อหลง ไป เข้าใจเขาในทางที่ผิดไปได้ แล้ว บุคคลสุดท้ายคือชิเมเอผู้สาปแช่งดาวิดอยู่ในบทที่16ข้อ5ถึงข้อ10อาจจะเป็นคนที่สติสตังไม่ค่อยจะสมเนื้ออยู่กับเนื้อกับตัว ได้ทำการสาปแช่งดาวิดและสิ่งที่เขากล่าวหาดาวิดนั้นไม่ใช่เป็นความจริงเลย นะ เรามาดูคนสุดท้ายก็คือกษัตริย์ดาวิดครับ เราประทับใจเมื่อเราเองได้เรียนรู้บทเรียนอันนี้ถึงท่าที เมื่อดาวิดต้องหนีภัย เมื่อดาวิดนั้นจะต้องเผชิญภัย และ ต้องอยู่ในช่วงที่ประสบกับความทุกข์ลำบากเราได้เรียนรู้ใน 3.1 คือดาวิดไม่ได้ตำหนิพระเจ้าเลย ในบทที่15ข้อ2 25ถึงข้อที่ นะครับเราสังเกตว่าทรงทำกับเราตามที่พระองค์เห็นชอบหมายถึงก็ไม่ตำหนิยอมรับ น้ำพระทัยของพระเจ้า นะครับยอมไม่ตำหนิพระเจ้านะครับ เหมือนเวลาความทุกข์จากกษัตริย์ที่ต้องหนีลี้ภัยเผชิญนะครับสูญเสียกรุง แล้ว รักษาชีวิตของตัวเองแต่ทำไมครับดาวิดกลับไม่ตำหนิพระเจ้าว่าทำไม 3.2 ยอมรับคำด่าและสาปแช่งแม้แต่ทั้ง ชิเมเอด่า ทหาร นะอาบีชัยคนหนึ่งบอกให้ไปตัดหัวแต่ดาวิดก็บอกว่าช่างเขาเถอะให้เขาสาปแช่งไปเพราะพระยาเวห์ทรงบอกเขาแล้ว ดูเหมือนดาวิดเข้าใจยอมรับในสิ่งนั้น เป็นเพราะดาวิดทราบว่าอันนั้นเป็นผลลัพธ์จากสิ่งที่ดาวิดได้กระทำไว้ ในเรื่องของบัตเชบาและการฆ่าตกรรมนะครับอูริยาซึ่งเขาได้ทำไว้ นะครับหนุนใจพวกเราเมื่อเราเผชิญอยู่ในสภาพเหมือนดาวิด เราไม่ตำหนิเรายอมรับ ว่านั่นเป็นน้ำพระทัยอันที่สองนะครับเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งนั้นมาจากพระเจ้าและหลายครั้ง ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ล้วนเพราะมาจาก ตัวของเราเองเป็นผู้ก่อขึ้นด้วย ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะและถ้อยคำของพระองค์นะครับวันนี้